นี่ครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่2นะครับ นักชกทางด้านมุมแดงลูกกรอกเพชร ภ.หลักบุญ ฝ่ายน้ำเงินเพชรตรีศิษย์เจ๊แดงครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การโอ๊ยโอ๊ยหล่นเลยครับ โอ้โห
นี่แหละครับหมัดเดียวเลยนะครับทิ่มขวาตรงๆหนักแรงจริงๆนะครับเพชรตรีค่อยๆขยับเตะขาแล้วก็หาจังหวะนะครับแล้วก็ได้จังหวะบวกหมัด ทิ่มเข้าไปเต็มปลายคางนะครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหหนักแรงจริงๆครับเพชรตรี โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับโอ้เขาไปขอโทษขอโพยเพื่อนแล้วครับ โอ้โหว่าหลังๆนี่ชนะน็อกเป็นว่าเล่นเลยครับเพชรตรี โอ้โหจบเร็วเลยครับยก2เท่านั้นเอง ดูช็อตนี่ครับพอหลุดปุ๊บว่าหลุดปุ๊บ โอ้โหนี่ครับว่าหลับกลางอากาศเลยครับ นี่แหละครับ โอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ว่านี่ครับ ไม่ใครก็ใครใครโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับคู่นี้แล้วก็เรียบร้อยครับ